แม่ตั๊กเล่าเรื่องขอเสนอเรื่องได้ดีแล้วทิ้งเมีย อัสดาหรือโอ๊ตชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปี เขาอาศัยอยู่ที่บ้านเช่าหลังเล็กร่วมกับพายคนรักของเขาที่คบหากันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย เขาเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีผู้มีความฝันอยากเป็นดารานักแสดง เขาจึงพยายามถ่ายคลิปลง เฟซบุ๊ก หรือแม้แต่ใน YouTube เพื่อสร้างตัวตนให้ใครเห็นถึงความสามารถของเขา โดยมีคนรักเป็นกำลังใจให้ คนติดตามแค่นี้เมื่อไหร่ถึงจะประสบความสำเร็จวะ วันหนึ่งพายเชื่อว่าโอ๊ตจะต้องทำได้ จะต้องมีผู้จัดหรือว่าแมวมองมาเจอโอ๊ตแน่ๆ เพราะว่าโอ๊ตเป็นคนที่มีความสามารถ พายให้กำลังใจ ทำให้ชายหนุ่มพอใจชื้นขึ้นมาบ้าง ขอบคุณมากนะพายที่ให้กำลังใจเรามาตลอดเลย เราสองคนเป็นแฟนกัน ไม่ให้กำลังใจกันแล้วใครจะมาให้จริงไหม ถ้าไม่มีพายเราก็ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไป เวลาที่เราไม่มีเงิน พายก็ใจดีให้ยืม ขนาดค่าเทอมเราไม่พอ พายก็ยังช่วยจ่ายให้ ถ้าไม่มีพายสักคนชีวิตเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ไม่ต้องเกรงใจหรอก เราเป็นแฟนกันก็ต้องช่วยกันสิ เราสัญญานะว่าถ้าได้ดีจะไม่มีวันทอดทิ้งพายเลย เราเชื่อว่าโอ๊ตเป็นคนดีและโอ๊ตก็รักเรามาก เราทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ โอ๊ตกินได้เลย ต้องไปทำงานแล้วล่ะ พรายทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟ พ่อกับแม่ของเธอส่งเสียให้เธอเรียนหนังสือ แต่เธอต้องไปทำงานพิเศษก็เพื่อจะเอาเป็นเงินค่าใช้จ่ายให้กับโอ๊ตด้วย หลังทำงานเสร็จแล้ว วันนี้วีว่าเพื่อนของเธอก็ถึงกับออกปาก แกไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะพาย เรื่องอะไร เรื่องที่เราทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยกันเนี่ยเหรอ เหนื่อยสิ ใครจะไม่เหนื่อยเดินทั้งวัน ใช่ เรื่องที่เราทำงานพิเศษนี่แหละ พ่อแม่แกส่งเสียเงินให้แกพอใช้จ่าย แต่พอแกมีแฟนแกต้องมาทำงานงกงก ทำงานเพิ่มขึ้นเหนื่อยเพิ่มขึ้น เพื่อหาเงินไปเลี้ยงผัวเนี่ยนะ ก็ฉันรักเขาไปแล้วนี่ ความรักของแกนี่มันฉันไม่เข้าใจจริงๆ เข้าไม่ถึงว่ะ มีผู้ชายหล่อๆดีๆรวยๆมาชอบ แกก็ไม่ชอบเขา เออ ฉันยอมรับว่าแฟนแกหล่อ แต่หล่อแล้วได้อะไรวะ หล่อแล้วต้องหาเลี้ยงฉันก็ไม่เอาหรอกนะ ฉันยอมรับนะว่าที่ฉันสนใจโอ๊ตแต่แรกเพราะว่าเขาหล่อ แต่เขาก็มีความดีด้วย ผู้ชายที่เมียต้องส่งเสียค่าเทอมให้เนี่ยนะดี นี่วีว่า ถ้าแกว่าโอ๊ตอีกฉันจะไม่คุยกับแกแล้วนะ เออ ลืมไปว่าแฟนแกมันดีแสนดีแตะไม่ได้ ไม่ใช่ว่าแตะไม่ได้ แต่ฉันไม่อยากให้เรื่องนี้มันเข้าหูเขา ฉันกลัวว่าโอ๊ตได้ยินจะไม่สบายใจ หรูเลยอย่า ฉันไม่พูดให้เข้าหูแฟนแกหรอกนะ ขอบใจนะ ฉันรู้ว่าแกหวังดีแล้วก็ห่วงฉัน เรื่องความรักมันไม่เข้าใครออกใคร ฉันไม่ยุ่งก็ได้ ฉันกลับแล้วนะสองทุ่มแล้ว ฉันกลัวว่าโอ๊ตเขาจะหิวอ่ะ โอ๊ยนางพาย แฟนแกไม่ใช่เด็กสองขวบนะ หิวก็ให้เขาหาอะไรกินเองได้ไหม แกทำงานเสิร์ฟมาเหนื่อยๆยังต้องไปทำกับข้าวให้แฟนกินอีกเหรอ ทำที่ไหนล่ะ จะแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว แค่จอดรถแวะซื้อหน่อยเดียวไม่เหนื่อยหรอก เออ ตามใจ มีผัวเหมือนมีลูก ฉันว่าอยู่โสดๆอย่างฉันน่ะดีกว่า วันไหนที่แกมีความรัก แกก็รู้เองแหละว่ามันดี หญิงสาวหัวเราะแล้วเดินออกไป วีว่ามองตามหลัง แล้วเบ้ปากให้ เธอไม่เชื่อว่าความรักแบบนี้จะมีความสุขไปได้ยาวนาน วันหนึ่งที่มันได้ดี ก็ขอให้มันรักแกไม่ทิ้งแก เหมือนที่แกรักมันไม่ทิ้งมันก็แล้วกันนะพาย ไม่นานหลังจากนั้น โอ๊ตก็ไปสมัครงานที่กองถ่ายละครแห่งหนึ่ง เขาไปสมัครงานในตำแหน่งเอ็กตร้า เล่นเป็นตัวประกอบที่ไม่ต้องพูดอะไร นอกจากเดินผ่านหน้ากล้องไป เดินผ่านหน้ากล้องมา แม้จะเป็นแค่เอ็กตร้า แต่เขาก็ยังตั้งอกตั้งใจทำงานนี้มาก กองถ่ายนี้เป็นกองถ่ายละครพีเรียด มีนางเอกสาวชื่อกีตาร์ เป็นสาวสวยหน้าตาดีแต่ค่อนข้างหยิ่ง ขณะกำลังจะเดินไปแต่งหน้า หญิงสาวเดินมาชนกับเขา แต่แทนที่จะขอโทษ เธอกลับหันมาตวาดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เดินภาษาอะไรอ่ะ ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ขอโทษนะครับคุณ แต่ว่าคุณเป็นคนชนผมนะครับ จะบ้าเหรอ ฉันไม่ใช่คนซุ่มซ่ามขนาดจะเดินชนใครนะ นายต่างหากล่ะ ที่เป็นคนเดินมาชนฉันเองอ่ะ ผมไม่ได้ชนนะครับ ผมสาบานได้ ผมเดินของผมอยู่ดีๆ คุณก็เปิดประตูรถลงมา คุณน่ะชนผมนะ นิดนาย นายทำตำแหน่งอะไรในกองถ่ายเนี่ยฮะ ถึงได้บังอาจมาเถียงฉันชอดๆๆแบบเนี้ย ผมเป็นเอ็กตร้า เอ็กตร้า เป็นแค่เอ็กตร้า กล้าพูดกับฉันที่เป็นนางเอกของกองถ่ายนี้เลยเหรอ เอาละครับ เอาละครับ ผมไม่อยากมีเรื่อง เอาเป็นว่าผมขอโทษก็แล้วกัน ก็แค่เนี้ย ถ้ารู้จักขอโทษตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องเกิดเรื่องหรอก หญิงสาวบิดปากขึ้น แล้วเดินออกไปด้วยท่าทางหยิ่งผยอง เธอเข้ามาในกองถ่ายด้วยท่าทางเหมือนคนอารมณ์ไม่ดี ทำให้พัชระ พระเอกของเรื่องที่ตามขายขนมจีบเธออยู่รีบปรีเข้ามาหา เป็นอะไรเหรอครับ น้องกีตาร์สีหน้าไม่ดีเลย เมื่อกี้มีเอ็กตร้ามาชนนะคะ แต่แทนที่มันจะขอโทษ กลับมาโทษว่ากีตาร์เป็นคนชน น่าโมโหชะมัดเลย ช่างมันเถอะครับ คนพวกนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ พวกเขาคงอิจฉาที่เราได้ค่าตัวเยอะกว่า แล้วก็มีชื่อเสียงมากกว่าก็เลยมีอคติ กีตาร์ก็ว่าอย่างนั้นละค่ะ จะพยายามทำใจร่มๆ ไม่อย่างนั้นน่ะ วันนี้คงไม่มีสมาธิในการเข้าฉาก พี่ว่าน้องกีตาร์รีบไปแต่งหน้าดีกว่านะครับ เราจะได้มาต่อบทกัน ก็ได้ค่ะ รอแป๊บนะคะ เดี๋ยวกีตาร์มา ว่าแล้วหญิงสาวก็เดินออกไป พัชระมองตามหลังเธอด้วยสายตาปลาบปลื้ม การเข้าฉากในวันนี้มีฉากที่ต้องว่ายน้ำ แต่พัชระว่ายน้ำไม่เป็น ทางผู้กำกับจึงประกาศหาสแตนด์อินที่ว่ายน้ำเก่ง และมีรูปร่างคล้ายๆกับพัชระ โอ๊ตจึงเสนอตัวทันที เพราะเขาว่ายน้ำเก่งมาก รูปร่างหน้าตาของเขาหากมองเผินๆก็คล้ายพัชระ นับตั้งแต่วันนั้นโอ๊ตก็เลยกลายเป็นสแตนด์อินที่เล่นบทเสี่ยงๆแทนพระเอกของเรื่อง วันหนึ่งคนที่รับบทเพื่อนพระเอกเกิดอุบัติเหตุมาเข้าฉากไม่ได้ ผู้กำกับร้อนใจไม่รู้ว่าจะหาใครมาแสดงแทน เขามองเห็นหน่วยก้านของโอ๊ตจึงเรียกมาถาม นายพอจะเล่นละครได้หรือเปล่า ได้ครับ ที่มหาวิทยาลัยผมก็อยู่ชมรมการแสดงครับ อย่างนั้นก็ดีเลย นายลองเอาบทนี้ไปท่องแล้วก็เล่นให้ฉันดู ให้เวลาสิบนาทีไหวไหม ไหวครับ ผมขอเอาบทนี้ไปนั่งดูสักครู่ ไม่กี่นาทีถัดมา โอ๊ตก็อ่านบทจบ และมาเล่นให้ผู้กำกับดู ผู้กำกับมองโอ๊ตเล่นบทนี้ด้วยความพอใจ เพราะเขาเล่นได้ดีมาก ผู้กำกับหนุ่มถึงขั้นยืนขึ้นปรบมือให้ เยี่ยมมากเลยโอ๊ต นายเล่นดีกว่าคนที่มารับเล่นบทนี้อีกนะ ขอบคุณมากครับพี่ก้อง เอาล่ะ ไปแต่งหน้าทำผมแล้วก็เข้าฉากได้เลย ฉากนี้เป็นฉากที่โอ๊ตจะต้องรับบทเพื่อนของพัชระ และมาจีบกีตาร์ บทถึงเนื้อถึงตัว หญิงสาวไม่เต็มใจที่จะให้เขาแตะเนื้อต้องตัว แต่เพราะความเป็นมืออาชีพทำให้เธอยอมเข้าฉากด้วย เนื่องจากหน้าตาที่หล่อเหลาหน่วยก้านดีมากกว่าพระเอกแท้ๆ ทำให้คลิปที่เขาเล่นกับกีตาร์กลายเป็นไวรัลกระแสโด่งดังในชั่วข้ามคืน สาวๆมากมายต่างก็อยากให้เลื่อนขั้น โอ๊ตมาเป็นพระเอกในละครเรื่องต่อไป ชายหนุ่มไปไหนก็มีคนรู้จัก ตอนนี้ช่องใน ติ๊กต็อก เฟซบุ๊ก ของเขา มีผู้ติดตามมากขึ้นจาก ห้าร้อย ก็กลายเป็น ห้าหมื่น คนในชั่วข้ามคืน ชายหนุ่มดีใจมาก มีรายการต่างๆ เชิญเขาไปออกรายการ แถมยังมีคนเสนอบทพระเอกให้เขาเล่นคู่กับกีตาร์อีกด้วย ชายหนุ่มดีใจมาก ซื้อของไปเลี้ยงฉลองกับคนรักของเขา พายเองก็ดีใจและให้กำลังใจเขาตลอดมา พรุ่งนี้เรามีออกรายการด้วยอ่ะ เขาให้ค่าจ้างออกรายการสองชั่วโมงตั้งหนึ่งหมื่นบาทแน่ โอ้โห เป็นหมื่นเลยเหรอโอ๊ต ได้มากกว่าที่พายไปเป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นเดือนเลยนะ ใช่ เงินจำนวนนี้เราให้พายหมดเลยนะ ไม่ต้องหรอกโอ๊ต เก็บไว้เถอะ โอ๊ตยังต้องจ่ายค่าเทอมอีกนะ ไม่ได้หรอก เรายืมเงินพายมาตั้งนานแล้ว เราก็ต้องใช้คืนบ้าง ตามใจเถอะจ้ะ หญิงสาวยิ้มมีความสุข รู้สึกสุขใจที่เห็นชายคนรักประสบความสำเร็จ กำลังจะเดินตามความฝันที่เขาวางเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานโอ๊ตก็ได้เล่นละครคู่กับกีตาร์ทั้งคู่เข้าขากันได้ดีมากเธอกับเขาถูกนัดให้มาทำเวิร์กช็อป มีนักข่าวติดตามชีวิตของคนทั้งคู่และมีผู้ชมทางบ้านอยากให้เป็นคู่จิ้นกันผู้กำกับเลยต้องสั่งให้ทั้งคู่ออกไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นดูหนังกินข้าวฟังเพลง ออกงานร่วมกันและห้ามโอ๊ตบอกใครต่อใครว่าเขามีแฟนตัวจริงอยู่แล้ว ทั้งคู่ออกงานด้วยกันทั้งงานอีเวนต์และงานรายการต่างๆกระแสคู่จิ้น ดังมากจนทั้งคู่อดหวั่นไหวด้วยกันไม่ได้ ละครที่กีตาร์กับโอ๊ตเล่นด้วยกันเกิดกระแสดังเปรี้ยงปร้างตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ on air เมื่อไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้นกีตาร์ก็เกิดความรู้สึกชอบเขาขึ้นมาจริงๆส่วนโอ๊ตนั้นก็อดหวั่นไหวไปกับความสวยของกีตาร์ไม่ได้แต่เขาก็มีจิตสำนึกด้านดีว่าตัวเองมีแฟนอยู่แล้ว หลังจากที่ละคร on air ชายหนุ่มก็ดังเปรี้ยงคู่ไปกับกีตาร์ทั้งคู่มีละครให้เล่นร่วมกันอีกหลายเรื่องพายรู้สึกดีใจกับความสำเร็จของคนรักแม้ว่าจะแลกมากับการที่เธอต้องอยู่กับเขาแบบหลบๆซ่อนๆ วันหนึ่งเขาก็บอกว่าจะย้ายออกไปจากห้องเช่า ที่เช่าอยู่ห้องเดียวกับเธอไปอยู่คอนโดมิเนียมที่หรูหราเหมาะสมกับความเป็นพระเอกของเขา จะให้พายไปอยู่ด้วยหรือเปล่าไปไม่ได้หรอกพายถ้าเกิดว่าพวกแฟนคลับรู้เข้าว่าเราเป็นแฟนกับพายไม่ใช่กีตาร์มันจะส่งผลต่อละครที่เราเล่นผู้กำกับคงไม่ยอมแน่ หมายความว่าโอ๊ตจะให้พายอยู่ที่ห้องนี้คนเดียวเหรอ อดทนหน่อยนะพายเรากำลังตั้งหน้าตั้งตาเดินตามความฝันของตัวเองอยู่เพื่อเก็บเงินมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพายนะ ก็ได้จ้ะพายจะอดทนจะรอโอ๊ตนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะพายถึงเราจะไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนแต่ก่อนแต่เราก็โทรหากันทุกวันได้นะ จ้ะ พายเข้าใจ นี่เงินสองหมื่นโอ๊ตให้ไว้พายเอาไว้ใช้นะ มันมากเกินไปนะโอ๊ตตั้งสองหมื่น ไม่ได้มีอะไรมากเกินไปสำหรับพายหรอกความดีที่พายทำให้กับเราเงินสองหมื่นนี่มันเทียบไม่ติดเลย ขอบคุณมากนะจ๊ะโอ๊ต ชายหนุ่มดูแลเธออย่างดีให้เงินเธอเอาไว้ใช้จ่ายค่าเช่าห้องไว้แต่เขาไม่เคยมาพบเธอเลยแต่กลับออกไปไหนมาไหนกับกีตาร์ทุกวัน หญิงสาวพยายามทำความเข้าใจว่าที่เขาทำลงไปแบบนั้นทั้งหมดเป็นเพราะคำสั่งของผู้กำกับ เขาจ่ายค่าเช่าค่าเลี้ยงดูเธอจ่ายค่าเทอมให้เธอประมาณหกเดือนหลังจากนั้น แต่พอเข้าสู่เดือนที่เจ็ดเขาก็หยุดจ่ายเอาซะดื้อๆโอ๊ตจ๊ะ ตอนนี้ถึงเวลาต้องจ่ายค่าเช่าห้องแล้วจ้ะโอ๊ตยังไม่ได้โอนเงินให้พายเลยนะ เอาแล้วที่พายไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟล่ะไม่ได้เงินเดือนเลยเหรอ โอ๊ตโอ๊ตจำไม่ได้เหรอ ว่าโอ๊ตให้พายเลิกทำงานเสิร์ฟตั้งแต่โอ๊ตได้เป็นดาราแล้วนะ จริงด้วยอ่ะขอโทษทีเราลืม ยังไงพายก็กลับไปทำงานของพายตามปกติก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่าเงินที่เราให้พายอ่ะตลอดระยะเวลาหกเดือนเนี่ยมันมากกว่าที่พายเคยให้เราไว้ซะอีก นี่โอ๊ตกำลังจะบอกอะไรพายเหรอ โอ๊ตงานยุ่งโอ๊ตไม่ค่อยมีเวลาให้กับพายอ่ะแล้วก็ยังมีละครตั้งหลายเรื่องที่เราต้องเล่นคู่กับกีตาร์ แล้วยังต้องแกล้งเป็นแฟนกับเขาอีก คงอีกนานน่ะเราว่าเราเลิกกันเถอะนะ พายจะได้มีผู้ชายที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะว่าเราทำตัวเป็นแฟนที่ดีให้กับพายไม่ได้อีกแล้วอ่ะ หมายความว่าโอ๊ตจะเลิกกับพายเหรอ เราหวังดีนะอยากให้พายได้เจอกับผู้ชายที่ดูแลพายได้ พายก็ไม่ได้ต้องการให้โอ๊ตมาดูแลอะไรมากมายนะ ถ้าหมายถึงเรื่องค่าเทอมค่าห้องแล้วก็พายจัดการเองได้ ไม่ต้องเลิกกันได้ไหมอะโอ๊ต ทำไมจะต้องเลิกกันด้วย พายไม่ได้อยากเจอใครที่ดีกว่า ก็พายเจอโอ๊ตแล้วไง เรามีเหตุผลของเราอะ เหตุผลอะไร หรือว่าที่โอ๊ตอยากจะเลิกกับเรา เพราะว่าอยากไปคบกับคุณกีตาร์จริงๆถ้าเราบอกว่ามันเป็นแบบนั้นล่ะ ได้ พายจะไปเอง ไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้ามาบอกหรอก แค่นี้พายก็เห็นแล้วว่าโอ๊ตเปลี่ยนไป ไม่ค่อยโทรหาพายไม่มาหาพายเลยตั้งหลายเดือนแล้ว พายก็พอทำใจได้แล้วล่ะ เราขอโทษนะพาย ตอนนี้เรากลายเป็นพระเอกดังอ่ะจะมาคบกับคนธรรมดาธรรมดาอย่างพายอ่ะมันก็ส่งผลต่อหน้าที่การงานของเรา มีแต่กีตาร์ที่จะส่งเสริมทำให้เราได้เป็นพระเอกดาวค้างฟ้าตลอดกาลได้ พายเข้าใจ ขอบใจมากนะพายที่เข้าใจ ลาก่อนนะ หญิงสาวพูดอะไรไม่ออกไม่อวยพรเขาไม่บอกลาเขาแต่ว่าแอบไปนั่งร้องไห้ด้วยความเสียอกเสียใจ ส่วนชายหนุ่มหลังจากบอกเลิกคนรักได้เขาก็ใช้ชีวิตเฮฮาปาร์ตี้ตามประสาพระเอกที่มีเงินเก็บในบัญชีหลายสิบล้านบาทเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวยุโรปกับกีตาร์ยิ่งไปเที่ยวด้วยกันมากแค่ไหน แฟนก็ยิ่งจิ้นมากแค่นั้น กีตาร์เป็นสาวปาร์ตี้หญิงสาวเป็นคนชักนำมักจะชวนเขาไปในงานปาร์ตี้ที่มียาเสพติดอยู่เสมอชายหนุ่มลุ่มหลงหลงระเริงไปกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขสบายมีเงินทองและความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ผมมีความสุขมากเลยอะกีตาร์ ฉันบอกแล้วว่าอยู่กับฉันคุณจะต้องมีความสุขมากกว่าอยู่กับแฟนเก่าแฟนบ้านนอกของคุณน่ะ คุณทำให้ผมได้พบกับความสุขที่แท้จริง แน่นอนอยู่แล้วล่ะเงินน่ะมันทำได้ทุกอย่างบันดาลได้ทุกอย่างคุณอยากจะดื่มอยากจะกินอยากจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น กีตาร์กับโอ๊ตใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หญิงสาวใช้ชีวิตเป็น party girl สุดขั้ว เธอกับโอ๊ตเที่ยวด้วยกันทุกคืน จนตื่นสายไปทำงานไม่ทันด้วยกันทั้งคู่ บางครั้งก็เบี้ยวกองถ่ายเอาเสียดื้อๆทำให้กองถ่ายเริ่มจะแบนคนทั้งคู่แล้ว นอกจากนี้ตำรวจยังสืบทราบมาว่าทั้งคู่มักจะจัดงานปาร์ตี้ยาเสพติดกันอยู่เสมอ คราวนี้ตำรวจที่แฝงตัวมาในคราบไฮโซหนุ่มรูปหล่อแอบตามดูทั้งคู่มาระยะหนึ่งแล้ว คราวนี้จึงพาหน่วยกำลังตำรวจบุกเข้าตรวจจับ งานปาร์ตี้งานหนึ่ง หลังจากนั้นก็ทำการตรวจฉี่นักท่องเที่ยวทั้งหมด และพบว่าทั้งกีตาร์และโอ๊ตฉี่ม่วงด้วยกันทั้งคู่ นักข่าวเฮโรกันมาทำข่าวนี้ จนเป็นข่าวดังครึกโครมดังในชั่วข้ามคืน อย่านะอย่าถ่ายนะ ฉันบอกว่าอย่าถ่ายไง กีตาร์ตะโกนโหวกเวกหลบหน้าหลบหลังด้วยความอับอาย นอกจากพวกเธอจะต้องติดคุกในข้อหามียาเสพติดในครอบครองแล้ว ยังหมดอนาคตทางการแสดง ความฝันของโอ๊ตที่จะกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงของเขา สามารถทำมันได้สำเร็จ แต่ไม่สามารถเก็บรักษามันเอาไว้ได้ พายมองเห็นข่าวของอดีตคนรักก็ถอนหายใจ ส่วนวีว่าบิดปากขึ้นอย่างสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนอง ช่างเขาเถอะวีว่า ฉันอโหสิกรรมให้เขาแล้ว แกอโหสิกรรมให้พวกมัน แต่ฉันไม่อโหสิกรรมให้ อีผู้ชายชั่วๆ ได้ดีแล้วลืมคนที่อยู่ข้างหลัง แบบนี้มันสมน้ำหน้าแล้ว ที่มันต้องติดคุก ดีแค่ไหนแล้วที่แกน่ะ หนีจากมันมาได้ ช่างเถอะวีว่า โอ๊ตเขาก็ได้รับกรรมของเขาแล้วล่ะ ฉันถึงได้บอกไง ว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวด ทำกรรมชาตินี้ก็ได้รับกรรมชาตินี้ยังไงล่ะ วีว่าบิดปากขึ้นอย่างสาแก่ใจ พายก้มหน้าก้มตาทำงานเสิร์ฟของตัวเองไป ตอนนี้หัวใจของเธอปิดตาย ไม่รับใครเข้ามาในชีวิต แต่เธอก็เชื่อว่าอีกไม่นาน เธอจะได้เจอผู้ชายที่ดี แต่เมื่อไหร่ที่วันนั้นมาถึง เธอคงจะต้องคิดทบทวนดีๆ ดูให้ดีจะได้ไม่มองคนผิดไป เหมือนอย่างที่เธอเคยมองโอ๊ตผิด ฉันอโหสิกรรมให้คุณนะคะโอ๊ต หญิงสาวมองหน้าจอทีวี ที่อดีตชายคนรักถูกใส่กุญแจมือ พร้อมๆกับกีตาร์คนรักใหม่ของเขา แววตาของชายหนุ่มดูสำนึกผิด มันมีแววตาแปลกๆ ที่ทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าเขาอาจจะคิดสั้น ก็ปัดความเป็นห่วงที่มีออกไปให้พ้น เพราะเธอกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว เขาจะขึ้นสวรรค์ลงนรก จะติดคุกหรือไม่ติดก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ